แสงออโรรา หรือ แสงเหนือแสงใต้ เป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่สวยงาม พบได้เฉพาะบริเวณใกล้ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ เช่น แคนาดา รัฐอลาสก้าของสหรัฐอเมริกา นอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์ รัสเซีย ถ้าปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณใกล้ขั้วโลกเหนือเรียกว่าแสงเหนือ หรือเรียกเป็นทางการว่าแสงออโรราบอริเอลิส แต่ถ้าเกิดใกล้ขั้วโลกใต้จะเรียกว่าแสงใต้ หรือแสงออโรราออสตราลิส แสงเหนือแสงใต้มีสีสันต่างๆ ส่วนใหญ่ที่พบจะมีสีเขียว หรือสีขาว สีอื่นที่พบบ้าง เช่น สีแดง สีน้ำเงิน สีม่วง สีเหลือง สีของแสงออโรราขึ้นอยู่กับชนิดของแก๊สที่ถูกอิเล็กตรอนชน สีที่เห็นส่วนใหญ่คือ สีเขียว หรือสีขาวอมเขียว ซึ่งเกิดจากอิเล็กตรอนชนกับอะตอมของแก๊สออกซิเจนที่ชั้นความสูงไม่มาก บางครั้งจะเห็นสีแดงที่ปลายด้านล่าง เกิดจากอิเล็กตรอนกระทบกับโมเลกุลของออกซิเจนหรือไนโตรเจนในชั้นบรรยากาศที่อยู่ต่ำลงมา นักวิทยาศาสตร์ชาวนอร์เวย์ชื่อ คริสเตียน เบิร์กแลนด์ เป็นผู้แรกที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์แสงเหนือแสงใต้ได้อย่างถูกต้อง เมื่อเกิดปรากฏการณ์ผิวดวงอาทิตย์จะปะทุขึ้น จะปลดปล่อยอนุภาคอิเล็กตรอนทุกทิศทางไปในห้วงอวกาศ เรียกว่า ลมสุริยะ เมื่อลมสุริยะผ่านเข้ามาใกล้โลก ขั้วแม่เหล็กโลกจะดึงดูดอนุภาคอิเล็กตรอนบางส่วนเข้าหา ขณะที่อิเล็กตรอนผ่านเข้าใกล้ชั้นบรรยากาศโลก จะกระทบกับอะตอมหรือโมเลกุลของแก๊สที่ล่องลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศ จึงทำให้เกิดการเรืองแสง ทั้งนี้ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการรับชมแสงเหนือแสงใต้ คือในคืนเดือนมืด ท้องฟ้าโปร่ง ระหว่างเดือนกันยายน จนถึงเมษายน ตั้งแต่สามทุ่มจนถึงตีสาม